เช้านี้มามัดเขาพี่น้อง ปกติเกี่ยวเขาไว้แต่หลายมือเลยล่ะว่าแต่สิมามัด โอ้ย อยากคักหลายไม่มีเวลาเลย มันสิเล่มมันเล่มเอามา เอามือเกี่ยวเอามัน ถ้าสิปล่อยถิ่มไปก็เสียดายมันหลาย ลำบาก เขาน้ำซาปลาก็อึดอยากมาหลายปีหลาย ตัวสินี่เลยก็เลยได้มาเฮ็ดเอา ท่านสิปล่อยถิ่มก็เสียดาย ครับปีโป้มาแล้วครับโอ้ยบักหลามาหับพี่พ่อติลูก ฮะ พ่อมาตาหน้า โอ้ยลูกชายหลาข่อย มาตะเตือน เอาล่ะโอ้ยยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆมาหับพี่พ่อเออล่ะพี่พ่อมาตาหน้า โอ้ย โอ้ตาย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 อ่ะยืนดีๆยืนดีๆเอาบ่บ่บ่ยางบ่ต้องยางก็ได้บ่ต้องยางบ่ต้องยาง บ่ต้องยางลูกบ่ต้องยาง เอ้ยนอนเล่นนอนเล่นอยู่นี่ล่ะ ซื้อกับข้าวมาให้เด็กน้อยพร้อมครับ ซื้อเนื้อหมูกับไก่เนื้อไก่ มาต้มให้ ลูกไส้ล่ะ พ่อถินกำลังเตรียมอาหารให้เด็กๆเนอะอยู่ครับ ครัวกับหกจักหน่อยเลยครับ ครัวพ่อถินก็ได้เฮ็ดออกอยู่นอกบ้านบ่ได้เฮ็ด ครัวในบ้านแล้วมันกิน กับข้าวกับน้ำมัน เหม็นอุดอู้ในห้องในบ้านก็เลยย้ายออกมาเฮ็ดข้างนอก เตรียมอาหารให้เด็กๆครับ เตรียมอาหารให้เด็กน้อย ชุดนี้ของ สองอันนี้ของ อยู่บ้านนี่พี่น้อง ของปีโป้กับอ้าย แล้วก็ อันนี้ก็กับแม่หมอนี่ก็สิเดี๋ยวผสม จะเอาไปให้แม่ฝ่ายอยู่สวน ลูกแม่ฝ่าย แปดไร่ไปเด้อพี่น้องอยู่พุ่นอยู่สวน แล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งก็เฮ็ดให้ปีโป้กับไอ้กี้กับไอ้หมูกับ ไอ้หมีไอ้จ้อย คุณชาย นั่งถ่าพ่อ อันนี้ก็กับข้าวพ่อถิน <laughs> กับข้าวบ้านๆเมนูบ้านๆพ่อถินมักเฮ็ดกับข้าวเองครับซื้อ กับข้าวกับน้ำ ซื้อบ่บ่ได้ซื้อสำเร็จครับ ซื้อมาเฮ็ดกินเอง เป็นคนมักเฮ็ดกับข้าว ครัวก็รกจักหน่อยพี่น้อง พ่อกำลังกินข้าวครับ พ่อทำกับข้าวให้เรียบร้อยแล้วกำลังกินใหญ่เลย ดูสองขาหลังเขา <laughs> ว่ามีการทรงตัวเลย ว่ามีคำว่าทรงตัวได้เลยเกียดอย่างเดียวเลยพี่น้องขาหน้าเพิ่นก็ <laughs> อุ้มไว้ สองขาหลังเหยียดอย่างเดียวไม่ใช่สิหงายหลังอย่างเดียว อันนี้ของบ้านแม่ฝ้ายที่สวน แซ่บบ่ปีโป้ ฮะ กินบ่สนใจเลย เอา อิ่มแล้วบ่ นี่มันเฮ็ดให้แต่เช้าโพด กินให้เบิดเด้อ สุดท้ายก็ฝากพี่ฝากน้องไปนำแหน่เด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ฝากช่องพ่อถินชาวสวนคนเลี้ยงหมาไปนำแหน่ ให้เขาน้องๆแล้วแล้วพ่อถินก็สิได้ ออกไปเอาดินเขาเหงาแตงที่เก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ เทิงเอาดินเขาเหงาแตงเทิงสิได้ห่อบักซีดาไปนำเป็นช่วงไป อากาศมันร้อนก็สิได้เข้าสวน ช่วงร้อนๆก็สิเข้าสวนล่ะพี่น้อง เพราะว่า บักซีดาเฮาอาศัยนี่เขาอยู่ในร่ม แดดร้อนๆอากาศอ่อนๆแน่แดดอ่อนๆแน่ก็สิได้ เอาดินเขาเหงาแตง สุดท้ายก็ฝากไว้นำเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนั่นล่ะฝากช่องพ่อถินชาวสวนคนเลี้ยงหมาไว้นำแน่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนี่แหละพี่น้องภารกิจแต่ละเช้าส่วนสิได้ออกบ้านก็ ให้น้องๆได้กินข้าวซะก่อนล่ะจั่งค่อยได้ออกบ้านไปเฮ็ดงานรอบสอง รอบเช้าก็ไปแต่เช้าๆพู้นล่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ